สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับ เพื่อนๆเห็นไฟรูปเครื่องไหมครับผมไฟรูปเครื่องเนี่ยนะครับผม จริงๆแล้วเวลาเราสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วไฟรูปเครื่องเนี่ยต้องไม่โชว์นะครับผม ถ้าโชว์นี่คือมีปัญหานะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่านะครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ FC ทุกคนนะครับที่ติดตาม ผมนะครับช่องสัพเพเหระนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์โดยตรงนะครับผม นะครับ ประสบการณ์โดยตรงที่จากการใช้รถมา 30 ปีนะครับผม นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆขับรถอยู่นะครับ ผมเล่าเหตุการณ์นะครับแล้วมีอาการอย่างที่ผมบอกครับไฟโชว์นะครับ เรากำลังขับรถอยู่เนี่ยนะครับวิ่งรถบนถนนเนี่ยนะครับ แล้วมีไฟรูปเครื่องโชว์ขึ้นมานะครับผม อันดับแรกเลยนะครับสิ่งแรกที่เพื่อนต้องทำคือ หาที่จอดนะครับที่ปลอดภัยเช่นอาจจะเข้าปั๊ม น้ำมันนะครับศูนย์บริการปั๊มน้ำมันหรือ ที่จอดพักรถข้างทางหรือ ข้างทางที่มีไหล่ทางที่สามารถจอดรถได้นะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนๆทำหนึ่งอย่างนะครับอย่างที่หนึ่งนะครับ ให้มาดู ให้ก้มดูใต้ท้องรถก่อนนะครับด้านล่างนะครับว่าหนึ่งมีน้ำมัน รั่วไหมหรือมีน้ำหยดอะไรไหมนะครับผมถ้าไม่มีโอเค ถือว่า อันดับที่หนึ่งนะครับผ่านไปอันดับที่สองนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูที่ ก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับผม ดับเครื่องก่อนนะครับอันดับแรกคือจอดเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนดับเครื่องก่อนนะครับผมดับเครื่องก่อนนะครับ เรามาดูมาดึงที่ ก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับผมเราเช็คดูว่า มีน้ำมันอยู่น้ำมันเครื่องหรือเปล่านะครับมีน้ำมันอยู่ไหม นะครับถ้ามีน้ำมันอยู่นะครับลักษณะแบบประมาณนี้ นะครับอาจจะขึ้นมาถึงนี่ก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าไม่มีเลย ก็คือตรงนี้นะครับไม่มีเลยนะครับ อันตรายนะครับผม แสดงว่าน้ำมันเครื่องหายไปได้ยังไงนี่อันนี้เราต้องไปเช็คเอานะครับ3นะครับผมรอให้เครื่อง ค่อนข้าง จอดทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับผมเครื่องเย็นแล้วนะครับผมให้เช็ค นะครับเปิดที่ฝาหม้อน้ำนะค่อยๆเปิดนะครับถ้าเกิดเครื่องร้อนนะครับเพื่อนๆยังผมไม่แนะนำให้เปิดนะครับเดี๋ยวพุ่งใส่หน้าหรืออาจจะหาผ้านะครับ ผ้าอะไรก็ได้มาโปะนะครับแล้วค่อยๆเปิดแล้วก็ค่อยๆเปิดลักษณะประมาณนี้นะครับ คือค่อยๆปล่อยอากาศ ออกนะครับผม เสร็จแล้วก็เปิดฝาขึ้นมานะครับ เช็คดูนะครับน้ำ ที่หม้อน้ำมีไหม ถ้ามีน้ำที่หม้อน้ำนะครับก็ถือว่า โอเคนะครับผม 2 อย่าง 3 อย่างนะผมบอกไปแล้ว3อย่างนะอันนี้คือประสบการณ์ตรงนะครับ จากที่ผมใช้รถมานะครับ30 ปีนะครับผม ถือว่า ถ้าน้ำมันเครื่องไม่ขาดนะครับดูการวัดน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องไม่ขาด นะครับน้ำในหม้อน้ำ ไม่ขาดนะครับผม ถือว่าผ่าน นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปเสียเงินซ่อมเยอะแยะอะไรแน่นอนแล้วนะครับผมอันดับต่อไปนะครับ เราก็สามารถขับรถต่อไปได้นะครับผม แต่ เราควรที่จะ ถ้าเรามีเวลาว่างนะครับให้รีบทำโดยด่วนนะครับ เข้าศูนย์บริการเช็คนะครับผม เช็คแบบไหนนะครับผม บางคนแบบว่ากลัวเสียเงินแพงนะครับ ไปเข้าอู่เล็กๆนะครับก็จะสันนิษฐานไปทั่วนะครับผมอาจจะสันนิษฐานว่า เป็นที่ ฝาสูบโก่งไหม อะไรนะ เครื่องจะพังแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเชื่อนะครับเพื่อนๆอย่าไปเชื่อเสียเงินเปล่านะครับผม ผมแนะนำนะครับให้เข้าศูนย์บริการที่ นะครับที่มีเครื่องมือ ที่ทันสมัยนะครับผมเพราะว่ารถส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นระบบหัวฉีดเนี่ยเขาก็จะมีกล่องหัวใจนะครับเขาเรียกว่ากล่อง ECU นะครับผม กล่อง ECU ก็ส่วนมากนะครับก็จะอยู่ ฝั่ง ประมาณฝั่งซ้ายนะครับผม ฝั่งซ้ายของคนขับนะฝั่งซ้าย ของที่นั่งนะครับผม ก็จะอยู่ประมาณ ตำแหน่งก็อยู่ประมาณ เนี่ยครับประมาณใต้เก๊ะเนี่ยครับเป็นกล่อง ECU ก็คือกล่องควบคุมนะครับกล่องควบคุม รถนะครับผม กล่องควบคุมรถ ก็ จะต้องใช้เป็นเขาเรียกว่า ตัวประมวลผลก็คือ ลักษณะคือ ดึงปลั๊กออกมาแล้วก็เสียบเราสามารถเช็คนะครับผม เนี่ยครับ คราวนี้ตัวนี้เขาเรียกว่าไฟรูปเครื่องคือไฟ engine นะครับผมเราสามารถเช็คไฟ engine ตัวนี้ได้นะครับผม ปกตินะครับรถสตาร์ท เครื่องเสร็จแล้วนะครับผม สตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย ไฟต้องดับไฟ engine ตัวนี้นะครับผม เนี่ยตัวนี้เสร็จตัดสตาร์ทเสร็จแล้วปุ๊บต้องดับ แบบนี้นะครับหรือถ้าขับรถไปแล้ว นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับพยายามสังเกต1ความร้อนนะครับความร้อนนะครับ ความร้อนเนี่ย ปกติโตโยต้านะครับจะขึ้นมาถึงประมาณขีด ไม่ถึงครึ่งครับจะหัวทิ่มอยู่ประมาณนี้ นะครับจะหัวทิ่มอยู่ประมาณ ดำๆอยู่ประมาณ นี่ครับเป็นรูปผมใช้คำว่าคลื่นทะเลแล้วกันนะครับหัวทิ่มประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าความร้อนนะครับขึ้นไปถึง ชนเนี่ยเลยหัวนี่ขึ้นไปนะ ต้องจอดข้างทางนะครับถือว่ารถของเพื่อนๆเนี่ยผิดปกติแน่ๆนะครับอาการที่ความร้อนขึ้นเยอะๆแบบนี้นะครับผม เวลารถติดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแอร์สังเกตแอร์นะครับ แอร์จะไม่เย็นแอร์จะไม่ค่อยเย็นหรือเย็นน้อยหรือมีแต่ลมออกมาแสดงว่า ระบบ ระบายอากาศ นะครับระบบระบายอากาศก็คือ พวกพัดลมนะครับ นี่ครับพัดลมระบายความร้อนนะครับผม นี่นะครับพัดลมหน้าเครื่องระบายความร้อน ทำงานนะครับแต่อาจจะ อ่อนแรงเพราะว่าพัดลมเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับอาจจะถ่านอ่อนนะฮะให้เพื่อนๆเข้าไปเช็คที่ ร้านไดนาโมนะครับผม ร้านไดนาโมนะครับพัดลมก็จะมี2ตัวนะครับตัวนี้พัดลมเป่าเครื่องนะครับ เป่าเครื่องระบายความร้อนนะครับพัดลมตัวที่2ก็คือพัดลมแอร์นะครับผมก็จะทำงานต่อเมื่อแอร์ สั่งนะครับคอมแอร์ทำงานตัวนี้ก็จะพัดลมก็จะหมุนตามรอบความเร็วนะครับพัดลมไฟฟ้านะครับมีอายุการใช้งานนะครับผม อาจจะใช้งานได้ประมาณ2ปีปีหนึ่งแล้วแต่ถ่านนะครับที่เปลี่ยนไป นะครับเขาจะไม่หยุดหมุนเลยนะครับบางคนนี่เช็คว่าพัดลมยังหมุนอยู่นี่พัดลมยังหมุนอยู่นะแต่เราไม่รู้หรอกว่ามันแรงหรือมันเบานะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนลองเอามือไปอังดูนะครับ ตอนที่เปลี่ยนถ่านพัดลมมาใหม่ๆนะครับจะแรงมากเลยวู้เสียงพัดลมนะ แต่พอใช้ไปนานๆสักปี2ปี3ปีนะครับเสียงพัดลมตัวนี้จะเบาลงเนื่องจากถ่านนะครับ ถ่านอ่อนเขาเรียกพัดลมถ่านอ่อนนะครับ ก็จะทำให้มีปัญหาเรื่อง เวลารถจอดนะครับ เวลารถจอดรถติดอย่างเงี้ยรถเราก็จะแอร์ไม่เย็นหรือเย็นไม่ฉ่ำ นะครับเย็นไม่ฉ่ำ แต่เวลารถไม่ติดนะรถวิ่งปกติความเร็ว60 50 70 100นึงแอร์เย็นปกตินะครับเพราะว่า รถได้วิ่งนะครับเกิดการระบายนะครับ ระบายเข้าไปที่ เครื่องห้องเครื่องนะครับก็ เกิดการระบายนะครับรถก็แอร์เย็น แอร์ก็จะเย็นปกตินะครับผม อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับผม ที่ประสบการณ์ที่ผมใช้รถมานะครับผมก็พยายามสังเกตนะครับว่า อ๋ออันนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็มาเล่าสู่ให้เพื่อนๆนะครับฟังนะครับ เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ย เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับผมจะได้ไม่หมดเงินเยอะไม่ต้องโดนช่างหลอกต้มนะครับผม อ่ะเรามาพูดถึงไฟ engine นะครับ ไฟรูปเครื่องที่โชว์นะครับ ก็ มาถึงกระบวนการที่เข้าไป maintenance หรือซ่อมบำรุงนะครับผมแนะนำนะครับให้เข้าศูนย์บริการ ที่มีเครื่องมือนะครับเครื่องมือเช็คนะครับ เครื่องมือเช็คตัวนี้นะครับก็คือจะต้อง ถอดกล่อง ไม่ใช่ถอดกล่องครับ เรียกว่าเช็คจากกล่อง ECU นะครับผมเพราะรถรุ่นใหม่เนี่ยส่วนมากเป็นระบบหัวฉีดนะครับ จะมีกล่อง ECU นะครับผมควบคุมแรงดันน้ำมัน ควบคุมเชื้อเพลิง ควบคุมหัวฉีดนะครับจะเป็นกล่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผมแนะนำให้เข้าศูนย์บริการที่ทันสมัยนะครับผมเขาจะมีตัวประมวลผลนะครับ เขาจะสามารถเช็คได้เลยนะครับ รถเราอาจจะเป็นแค่เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ความร้อนมันเสียนะครับ ตัวหนึ่งก็ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ หรือหลักสิบ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สถานบริการแต่ละที่นะ หรืออาจจะเป็นที่แข้งนะครับเซ็นเซอร์แข้งน้ำมันเครื่องมันเสียหรือมันเสื่อมนะครับ ก็ตัวหนึ่งไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ไม่ต้องไปเสียเขาเรียกว่าเหมือนกับ เสียค่าโง่นะครับ ให้ช่างมาต้องมาเปิดฝาสูบหรือเครื่องหรืออะไรนะครับ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับรถเราเนี่ยนะครับ ผมก็ฝากเก็บสาระดีๆ ความรู้นะครับ ไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ผมที่เข้ามารับชมนะครับ จะได้ไม่ต้องโดน